ฮึดแขนจับจอสุดไฮเทค ไอเทมที่เหล่าเกมเมอร์ต้องมีไว้ในครอบครอง วันนี้เรามาพบกับ ERGONOZ แขนจับจอ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม KOG SNowiwhite หรือว่า KOG Hiwko นั่นเองฮะผมก็จะมา Review ไอเทมอีกหนึ่งไอเทมที่เหล่าเกมเมอร์จะต้องมีไว้ในครอบครองนะฮะเป็น gadget ที่ดูแล้วก็ไฮเทคล้ำยุคล้ำสมัยเลยจากดีไซน์ของเขานะนั่นก็คือแขนจับจอจากแบรนด์ ERGONOZ นะครับผมซึ่งเจ้าแขนจับจอตัวเนี้ยเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีของเล่นมาด้วย ฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายมากๆนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าการทำงานหรือว่าความเฟี้ยวของแขนจับจอเนี้ยเขาจะแบบดุเดือดขนาดไหนอะไฮเทคล้ำยุคขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจากการ Review ครั้งนี้นะครับผมเริ่มต้นจากแขนจับที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึงแปดกิโลและแบ่งออกเป็นสองจออีกด้วยเรียกได้ว่า two in one กันอีกแล้วนะฮะซื้อเพียงหนึ่งชิ้นจับได้ถึงสองจอกันเลยทีเดียวสำหรับ gaming สายเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะฮะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ VESA เจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถใช้กับจอได้ทุกรูปแบบกันเลยเพราะเป็นรุ่นที่รองรับแบบ non VESA อีกด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนะฮะอะแดปเตอร์ VESA มีสำหรับ laptop holder ด้วยเพื่อตอบโจทย์ gaming ทุกแบบทุกสไตล์และนี่นะครับนี่ก็คือทุกอย่างของเจ้าตัว ERGONOZ ทุกๆอย่างของเขาจริงๆทั้งดีไซน์ที่ล้ำยุคล้ำสมัยความสวยงามความแข็งแรงทนทานเรียกได้ว่ามาเต็มแน่นอนเกมเมอร์ทุกๆคนที่หวังว่าสักวันหนึ่งจะทำสองจอจะต่อสองจอเนี่ยต้องมีเจ้าตัว ERGONOZ ตัวนี้ไว้ในครอบครองแล้วล่ะฮะความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็ได้ใช้งานจริงๆแล้วด้วยคือเขาเจ้าตัวนี้มันสวยอะคืออย่างแรกเลยคือดีไซน์นี่สวยผมให้เต็มเลยเรื่องดีไซน์นะครับผมการใช้งานก็สะดวกสบายนะสามารถปรับระดับอะไรได้มากครบเครื่องกันเลยทีเดียวกับเจ้าแขนจับจอ ERGONOZ ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ Review gadget ล้ำๆวันนี้ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวแขนจับจอสุดไฮเทค ERGONOZ ครั้งหน้าครั้งต่อไปคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปดู gadget ล้ำยุคล้ำสมัยตัวไหนอีกก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในคลิปต่อไปเลยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ผมไปแล้วฮะไปเล่นคอมดีกว่ามีแขนจับจอเฟี้ยวๆอย่างนี้แล้วบ๊ายบายครับทุกคน